มาแล้วครับทุกคนฉันคือลูกสาวไททันนะครับโดยวันนี้เนี่ยหนูจะพาทุกคนมาชมสวนผีนะฮะใช่แล้วไม่ใช่สวนสัตว์คือสวนผีนะฮะ
พี่จะเอาแร่วางไว้หน้าประตูเขาเลยนะ <laughs> กราบสวัสดีคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Joy วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมนอนสู้ผีหรือเกม Haunted Dorm นะครับผม วันนี้เราก็อยู่ใน mod ผีเลเวล 1000 นะครับคุณผู้ชม และครั้งนี้เนี่ยผมจะเอาผีเลเวล 1000 เนี่ยขังเข้าไปในห้องนะครับคุณผู้ชมสำหรับคนที่อยากเล่นนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ กดที่ชื่อคลิปลิงก์จะอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วเราจะชนะผีที่อยู่ในห้องยังไงล่ะ ไปดูกัน
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
โอเค ตอนนี้เราเจอผีคุณครูนะครับผม เราก็จะไปหาห้องนอนนะครับคุณผู้ชม ผีคุณครูเนี่ยเขาก็จะมาเคาะประตูให้เราไปเรียนนะครับคุณผู้ชม <laughs> ว่าตอนผีคุณครูมาเนี่ย พี่จะเปิดประตูนะครับ ให้ผีคุณครูเข้ามาในห้องพี่ <laughs> แล้วพี่ก็เฮ่เฮ่เฮ่ อย่าคิดไปเลยนะครับคุณผู้ชม <laughs> โอเคนะครับ ผมจะปิดประตูก่อนนะครับ เพื่อล่อให้ผีคุณครูเข้ามานะขั้นตอนนี้ค่อนข้างที่จะทำยากนะครับคุณผู้ชม ผีเลเวล 1000 แล้วทุกคน <laughs> โอ้ 1,100 แล้วนะครับ ว้าว สุดยอดนะครับผม <laughs> แล้วประตูเราก็ยังเลเวล 1 นะครับผม <laughs> แตกไป1ลายนะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา <laughs> เราขังผีคุณครูแล้วคุณผู้ชม <laughs> แต่ว่ามันมาพังเตียงผมทิ้งนะคุณผู้ชม <laughs> มันจะมาพังเตียงทำไม พี่กล่าวว่าพี่จะนอนแล้วก็ยิงมันนะ <laughs> ไม่เป็นไร ยังไงก็คือเราขังผีคุณครูไว้แล้วนะคุณผู้ชม อ้าว มีคนนอนหมดแล้วอ่ะคุณผู้ชม ผีคุณครู
มาแล้วครับทุกคนฉันคือลูกสาวไททันนะครับโดยวันนี้เนี่ยหนูจะพาทุกคนมาชมสวนผีนะฮะใช่แล้วไม่ใช่สวนสัตว์คือสวนผีนะฮะแล้วสวนผีเนี่ยเราก็ได้เลี้ยงผีเลเวล1021นะครับผมโอ้ยผิดนะคะ
ไม่รู้คุณผู้ชมชอบพากย์เสียงของพี่หรือเปล่านะ <laughs> น้ำมะนาวต้องเข้าแล้วแหละคุณผู้ชม ข้อดีที่เราขังผีนะครับคุณผู้ชมเราสามารถช่วยชีวิตของบอทได้ทั้ง4ชีวิตเลยนะครับคุณผู้ชม แล้วผีมันก็ออกประตูไม่ได้นะครับคุณผู้ชม อันนี้มันไม่ใช่ปั๊บนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับคุณผู้ชม พี่จะบอกให้เลยว่าประตูเลเวล1นะครับเป็นประตูเวลตันใน mod นี้นะครับ คือผีจะตีประตูเลเวล1ไม่เข้าเลยนะครับคุณผู้ชมพูดว่าเราไปอัพประตูตอนไหนเนี่ยผีมันจะตีเข้านะครับมันตีแค่รอบเดียวก็แตกนะครับคุณผู้ชม <laughs> เดี๋ยวผมจะให้น้องไททันเนี่ยพาคุณผู้ชมเข้าไปในสวนผีนะครับ
เอาล่ะครับ เอาล่ะค่ะ ฉันคือน้องไททันนะคะ วันนี้หนูจะพาคุณผู้ชมเข้าไปเที่ยวในสวนผีนะคะ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเข้าได้หรือเปล่านะ
Okay.
เดี๋ยวฉันจะใช้วิชาทะลุกำแพงเข้าไปนะคะ
Nice.
โอเคนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้เนี่ยเราสามารถทะลุเข้ามาในกำแพงได้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการมาเยี่ยมชมสวนผีระยะใกล้ชิดเลยนะคะ
คุณผู้ชมอยากฟังเสียงพากย์ของผีไหม ไอเด็กเวนปล่อยคนโคเดี๋ยวนี้ซะไอ้สัส <laughs> วิชาทะลุกำแพงเนี่ยผมทะลุเข้าไปไม่ได้นะครับคุณผู้ชมผมได้แค่นี้นะ
Okay.
<laughs> ไม่รู้มันจะเข้าได้อีกหรือเปล่านะ เหมือนไม่น่าจะเข้าได้แล้วนะคุณผู้ชม โอเคครับเดี๋ยวผมจะนอนนะคุณผู้ชม เราซื้อปืนวางที่ห้องเขาเอ๊ะไม่ได้เหรอคุณผู้ชม มันต้องได้ดี นี่ไงได้แล้วครับคุณผู้ชม ผมจะซื้อปืนวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าผีมันจะตายไหมคุณผู้ชม สามารถยิงตายไหมอ่ะ เฮ้ย เราสามารถขุดทิ้งได้ด้วยนะคุณผู้ชม <laughs> โอ้โห ถามจริง เฮ้ย คุณผู้ชม เห็นอะไรไหมคุณผู้ชม เราสามารถดูวิดีโอแล้วก็อัพประตูได้นะ ถ้าผมอัพไปแล้วคุณผู้ชม พี่ว่ามันน่าดูแน่เลยนะ ไปโก้ไอเด็กเวน part นี้มันต้องมีคุณผู้ชมมาแต่งเรื่องให้พี่อีกแล้วนะครับคุณผู้ชม <laughs> เดี๋ยวพี่จะลองกดนะครับคุณผู้ชมว่ามันจะได้หรือเปล่านะ อ้าวไม่ได้ครับ ครับ <laughs> อุตส่าห์พี่ลุ้นนะ ว่ามันจะอัพประตูได้หรือเปล่า สรุปไม่ได้ฮะ คุณผู้ชมอยากดูแฮร์รี่พอตเตอร์ไหม เดี๋ยวพี่จะเอาอันนี้ออกนะ เดี๋ยวพี่จะซื้อของไว้ใต้ตีนผีนะครับแฮร์รี่พอตเตอร์ เอาออกมาไหมวะ โอเคนะฮะ
Helikopter, helikopter.
<laughs> เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ บอทของเราเริ่มยิงผีเข้าแล้วนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่จะให้บอทของเราเก่งขึ้นนะครับคุณผู้ชมเพื่อให้ผีตายไวๆนะ ซื้อแร่ให้เขาดีไหมคุณผู้ชม อ้าวแร่หนึ่งอันนะครับ เดี๋ยวพี่จะเอาแร่วางไว้หน้าประตูเขาเลยนะ <laughs> วางแร่ที่หน้าประตูของเพื่อนได้นะฮะ <laughs> ทำจริง โอ้โห สรุปมึงทำได้ทุกอย่างเลยใช่ไหม โอเค จะใส่เครื่องตัวนี้แล้วกันนะฮะ โอ้โห ได้ทุกอย่างนะครับ เฮ้ย มันผิดด้านหรือเปล่าคุณผู้ชม <laughs> โอเค เพิ่มอีกนะฮะ โอ้โห ซื้อเพิ่มอีกได้ไหม เฮ้ยได้ว่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวพี่จะซื้ออันนี้ให้เขานะ โอ้โหได้หลายเครื่องเลยนะคุณผู้ชม <laughs> อ้าวอันนี้เป็นอัน ทำไมมันว่างเปล่าวะคุณผู้ชม <laughs> ซ้อนไปเยอะๆนะฮะพี่จะบริจาคให้เขาทุกอย่างเลยนะลูกแก้วไฟฟ้านะฮะ แล้วก็อันนี้แล้วกันยัน อะไรอีก มีอีกไหม ยันวันเอายันวางไว้หน้าประตูนะ <laughs> ได้เฉยเลยคุณผู้ชม ตู้เย็นอ่ะขาดตู้เย็นไหม <laughs> โอ้โห ตู้เย็นเปิดหน้าประตูเลยนะคุณผู้ชม <laughs> เฮ้ยผีใกล้ตายแล้วคุณผู้ชม คือบอทเราเริ่มเก่งแล้วนะ เดี๋ยวพี่จะบริจาคแร่ให้เขานะครับให้เขาเก่งขึ้นนะ นี่ โอ้โหนิ้วทองของเขาคืออย่างโหดใกล้ตายแล้วครับคุณผู้ชม <laughs> คือตอนนี้ผมไม่ยิงผีเลยนะเอาผีขังไว้แล้วก็ทรมานผีในห้องนะ <laughs> ปิดประตูขังผีนะครับโอ้โห <laughs> เฮ้ยผีเริ่มหนีแล้วคุณผู้ชม มันเริ่มออกว่าคำว่าผีจะหนีนะคุณผู้ชมมันหนีไม่ได้นะ <laughs> ผีเลเวล 1000 โดนบอทของเรายิงนะครับคุณผู้ชมใกล้ตายใกล้แตกแล้วนะครับใกล้แตกแล้วนะครับใกล้แตกแล้วครับอีกนิดนึงนะครับ ผีเลเวล 1190 เกือบตายแล้วนะครับคุณผู้ชมอีกนิดนึงโอ้โห โอเคนะครับสำหรับภารกิจก็จบเพียงเท่านี้นะครับสนุกไหมครับถ้าสนุกฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับคุณผู้ชม สำหรับผู้ชมใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เวลาผมลงคลิปใหม่ๆเนี่ยจะเป็นคนแรกที่ได้รับชมนะครับแล้วคุณผู้ชมอยากให้ผมทรมานผีเลเวล 1000 ยังไงสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมไว้เจอกัน part หน้าบ๊ายบาย